ของที่มาจากแคนาดานะคะ กล่องของเรานะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางยาวนานมากนะคะ ติดขัดหลายอย่างนะคะ เพราะว่าโควิดนะคะ ก็เลยมาถึงช้ามากนะคะ เดี๋ยวไปเช็คกล่องกันนะคะ ว่ามาครบหรือเปล่านะคะ น่าจะประมาณ สิบสอง กล่องนะที่เราแพ็คกันมานะคะ เดี๋ยวไปเช็คอันดับแรกคือครกกับสากนะคะ <laughs> ว่ามันแตกหรือเปล่านะคะ โอเค มาช่วยกันนะคะจำไม่ได้นะว่ากล่องอันไหนเป็นอะไรนะคะต้องเอามาไว้นอกบ้านนะ เพราะว่ามันยกเข้าบ้านไม่ได้ เพราะว่ามันใหญ่กว่าประตูนะคะ ก็เลยต้องเอามาไว้หลังบ้านก่อน นี่น่าจะยกได้อะเป็นพวกกิฟต์ช็อปเนาะ แต่ว่าลังอะมันใหญ่กว่าเรา ต้องการผู้ช่วยนะคะ ลังก็ใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกของออกนะคะ อันที่มันแบบเป็นพวกอาหารอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปเลือกของดีกว่า ไปเช็คก่อนว่ากล่องไหนเป็นอะไรนะคะ ทั้งหมดก็ สิบสอง กล่องนะคะ ไม่แน่ใจว่ากล่องไหนอ่ะ มันมี มีครกสากแล้วก็ปลาร้านะ อันนี้ก็ใช้เวลาแบบนานมากกว่าจะ unpack แต่ละกล่องนะคะ เพิ่ง unpack ไปกล่องเดียวก็เหงื่อแตกซิกซิกแล้วค่ะนะคะ อันนั้นกล่องใหญ่ไม่น่าจะยกได้นะคะ หนักด้วย อันนี้กล่องเล็กแต่ว่าจุแน่นมากนะคะ เดี๋ยวไปเปิดดูกันนะคะ สุ่มเสี่ยงดูซิว่าอันไหนจะมีเอ่อปลาร้านะคะ แล้วก็ครกสากนะ อยากกินส้มตำนะคะ อันนี้หรือเปล่า แต่ทำไมมันแน่นๆนะ เสี่ยงดูแล้วกัน ยังไงก็ต้องแกะอยู่ดีนะคะ สามีก็ยังไม่เลิกงานเลยนะคะ เราก็ต้องมาเช็คของรับของนะคะ อ๋อ นี่ก็เป็นพวกเสื้อโค้ทนะคะ เสื้อผ้า เดี๋ยวมาดูกล่องนี้ว่าคืออะไรนะ หนัก อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อโค้ท พวกเสื้อโค้ท เสื้อผ้า เสื้อผ้า ปลาร้าเราอยู่ไหน ครกสากเราอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้เล่นนานเลย นั่งดูมันก็ไม่เสร็จเนาะ โอ้ย แกะไปแล้วสาม สี่ลังยังไม่เจอครกกับพวกเครื่องแกงพวกปลาร้าอะไรอะไรนะคะเนี่ย แกะกันต่อไปค่ะ แกะไปแล้วสี่ลัง ไม่ใช่สี่สิ ข้างในหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลังไม่ใช่ แล้วก็อันนี้อีก ห้าลัง ก็ไม่เจอนะคะ ครกสากเราอะ น่าจะอยู่ไม่สามกล่องนี้ก็ กล่องในกล่องใดกล่องหนึ่งนะ เดี๋ยวแกะดูนะคะ เฮ้ยมันใช่ป่ะน่ะ โอ๊ย กล้องเราดีนะไม่ร่วง อันนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวเช็คอันนี้ของสามี เออ แล็ปท็อป เอาห่อใส่ผ้าขนหนูมา โอ้ยอย่าให้แตกเลยนะ อย่าให้แตกเลยนะ กล้องเราอ่ะจะแตกก่อนละสั่น <laughs> เดี๋ยวลุ้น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  ในแท็บเล็ตคือมันแบบจะเอามาด้วยตอนนั้นมันเอามายากมาก เพราะว่ามันเครื่องใหญ่แล้วมันก็ มันเป็นเหมือนแบบ อืม เหมือนเป็นแบบตั้งโต๊ะอะค่ะ อืม ไปค่ะ เราลองแกะดูก่อนนะ เช็คดูว่าโอเคไหมนะคะ วันนี้ก็ร้อนมากเลยคุณผู้ชมอากาศร้อนมากเลยที่เนี่ย มีอะไรเสียหายไหม โอเค ไม่แตกเลยนะ เพราะว่าเราห่อมาดีนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปชาร์จแบต ของที่แกะแกะมายังไม่มีอะไรแตกเลยนะคะ เพราะว่าเราห่อแบบบับเบิ้ลห่อแบบหนามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปค้นหาปลาร้ากับครกสากเรากันต่อไปนะคะ ลุ้นอีกสองกล่องนี้ไม่มีจะร้องไห้เลยนะ ไม่ใช่แอบเอาของเราทิ้ง เดี๋ยวแกะกล่องนี้ดูนะ อันนี้กล่องที่สิบเอ็ดนะคะ ไม่แน่อาจจะอยู่ในลังนี้ก็ได้ แต่มันแบบ เอ้ย มันบุ๋มลง มันบุ๋มลงอ่ะคุณผู้ชม สามีก็อื้อหือ น่าจะเลิกเร็วๆหน่อยนะวันนี้ ให้ผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางทำอยู่คนเดียวนะ จริงๆแล้วเขาก็แบบบอกว่ากล่องหนักอะไม่ต้องยกนะ ยกแต่อันกล่องที่แบบยกได้นะ แต่เราก็อยากแบบเคลียร์เคลียร์ให้มันแบบเสร็จเร็วๆอะเนาะ อันนี้อะไร โอ้ นี่ขาตั้งกล้องของเรานะ <laughs> ขาตั้งกล้อง เอ่อ กล้องใหญ่นะคะ โอ้ มันอยู่ในนี้ ยิ้มแฉ่งเลยนะ ยิ้มแฉ่งเลย <laughs> กล่องข้าวเหนียวของเรานะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องเอามาด้วยนะ มียี่ห้อด้วยนะคุณผู้ชม <laughs> อ่านไม่ได้นะยี่ห้อ อันนี้กล่องอะไรไม่แน่ใจ <laughs> ในที่สุด เราก็หากันจนเจอ อันนี้คือสากของเรานะคะ ร้อนถอดหมวกอ่ะ อ๋อ ปลาร้าพี่ไหม มันจะเสียหรือเปล่าอ่ะคุณผู้ชม อยู่ใน มัน น่าจะได้นะ ปลาร้าของเรานะ สองขวด นี่ของจริง <laughs> เจอแล้วไหทองคำของเรานะคะ อันนี้คือครกของเรานะคะ ห่อมาแบบ อย่างดีนะคะ ถ้าแตกนี้หาซื้อยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวแกะเช็คดูนะว่าเสียหายหรือเปล่า รถขับผ่านไปมาเขาก็มองนะ เอ๊ะ มันทำอะไรเนี่ย <laughs> ขโมยของหรือเปล่า จริงๆก็อยากได้ครกแบบที่มันเป็นไม้นะ มันจะได้แบบเบาๆนะคะ อันนี้มันเป็นครกหินเนาะ จะหนักหน่อย แต่แท้ๆลุ้นกันนะว่าแตกไม่แตกนะคะ ปุ๊บ ปุ๊บ เย้ ไม่แตกนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ นี่สาก ถ้าพกมาในกระเป๋าอะ เจ้าหน้าที่เขาคงจะคิดว่า พกอาวุธมาหรือเปล่า พกอาวุธมา อันนี้จำไม่ได้นะว่าใครแพ็คให้ น่าจะน้อง น้องแซมหรือว่าน้องแพนเค้กหรือเปล่า อู้ ได้มาแล้ว หลังจากที่เรา นี่นะคะ <laughs> ครกกับสากของคู่กันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดของก่อนนะคุณผู้ชม ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาแกะกล่องนะคะ ที่เดินทางมาไกลมาก เดินทางมาจากแคนาดานะคะ ก็ติดขัดหลายๆอย่างเลยอะกว่าจะมาถึงนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย